สวัสดีครับวันนี้ช่องลำอะไรนะครับวันนี้ผมจะมาสรุปนะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลของพระหลวงพ่อพัฒน์นะครับที่ มีการทำปลอมนะครับว่ามีทั้งหมดกี่รุ่นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามานับกันเลยนะครับ มาทวนกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านที่ยังไม่เคยดูคลิป1คลิป2คลิป3นะครับคลิป4ที่ผมรีวิว เขาเรียกอะไร อัปเดตนะครับก็เอาคลิปนี้รวมเลยนะครับแต่ถ้าจะมีมาใหม่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ต้องสังเกตนะครับเหรียญของเก๊นะครับตลับของเก๊อันนี้ เจริญพรล่างนะครับไม่มี PSGA นะเนี่ยอย่างเงี้ยปลอมนะครับอันนี้ มารีวิวของปลอมว่ามีอะไรกันบ้างนี่นะครับจับสังเกตกันเอานะครับ เจริญพรล่างอันนี้ตลับนะ ไป1นะครับ2นะครับ เหรียญอ้ำนะครับ พยัคฆ์สถานบารมี2แล้วนะครับผมกองไว้นี่เลย2นะครับ3นะครับ เสือคาบดาบ2นะครับมีการปลอมแล้วนะครับต้องระมัดระวัง ไม่รู้ว่ามีกี่รุ่นนะแต่ผมนับก่อนผมก็เช่ามาผมไม่รู้เหมือนกันกี่รุ่น อันนี้ก็จะเป็นรุ่นพยัคฆ์พันล้านนะครับ4นะครับ ไตรมาส61นะครับไตรมาส61อย่างนี้นะครับ5นะครับ มงคลเศรษฐี นะครับ5แล้วก็6แล้วนะครับ6แล้วนะครับแล้วก็บารมี99นะครับเป็นล็อกเก็ตรุ่น1เสือคาบดาบนะครับ7 2 4 6 7 7แล้วนะครับ8นะครับ พญาเต่าโคเศรษฐีนะครับมังกร99มังกรคู่99นะฮะ8นะครับ8 9อันนี้เป็นรุ่น มหาอำนาจนะครับมหาบารมีนะครับ99อันนี้2 4 6เดี๋ยวผมนับอีกที9 9แล้วนะครับ สิทธิโชคนะฮะไปต่อเลยสิทธิโชคตลาดแบบนี้เก๊แน่นอนครับ ลองไปดูคลิปของผมได้นะครับ เปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับ10แล้วโอ้โหนี่10แล้วนะครับเนี่ย ปิดตามหาอุดนะฮะรุ่นแรกนะครับนี่11นะครับ อันนี้รุ่นพรหมวิหารอายุยืนนะครับพรหมวิหารอายุยืน12นะครับ อันนี้รุ่นเจริญพรเนาะ รูปเหมือนเจริญพรนะครับนี่ รูปเหมือนเจริญพรรุ่นแรกเลยด้วยซ้ำนะครับปี59นะฮะ ปี59นะ13นะครับ อันนี้เป็นเจริญพรล่างก็ไม่ต้องนับนะฮะเพราะว่ามันเหมือนกันเจริญพรล่างมีเก๋แล้วนะครับ เอราวัณพันล้านนะครับ ช้างสามเสียนนะครับ14นะครับ15เสือคาบดาบนะครับ15เสือคาบดาบรู้สึกจะมี2อย่างเงี้ย นะครับต้องดูดีๆนะครับเสือคาบดาบก็เป็น15เหมือนเดิมเพราะว่ามันซ้ำกันนะครับ16นะฮะเสมา8รอบนะครับเสมา8รอบนะครับ17นะฮะรุ่นโล่ใหญ่นะครับรุ่นชนะจนนะฮะ17 18นะครับมังกรคู่เจ้าสัวนะครับ18นะ19รุ่นรับทรัพย์นะครับเป็นเหมือนเต่ามังกรนะประมาณนั้นนะครับ19แล้วนะครับ20ชนะจนนะฮะ ชนะจน ไปต่อนะครับ รุ่น สารพัดรวยนะฮะสารพัดรวยนะครับ21นะครับ22เสมามหาสมปรารถนานะครับ22นะครับ23ท้าวเวสนะครับสุวรรณนะครับรุ่น คลังสมบัตินะฮะ23 24นะครับรวยล้นฟ้าพญาไก่4นะครับ อันนี้ ผมวิหารอายุยืนซ้ำกันโอเค4 25เฮงพันล้านนะครับ25เฮงพันล้าน เฮงพันล้าน25อันนี้เจริญพรบนนะฮะเจริญพรบน26อันนี้ก็ซ้ำรุ่นเหมือนรุ่นแรกซ้ำโอเค27อันนี้จะเป็น นี่นะครับ เป็นมีดหมอหล่อโบราณรุ่นพยัคฆ์พันล้าน ทั้งหมดนี่เลย27ประมาณนี้27 27จริงๆแล้วมีเลทของหลวงพ่อพัดอีกหนึ่งรุ่นนะผมว่ามีทั้งหมด28แล้วนะครับ ประมาณ28เอ๊ะ รู้สึกว่าจะมีอีกนะ ผมว่าผมขาดไปอีก28เดี๋ยวแป๊บนึงนะแต่ผมหาก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น27นะครับมีอีกดิใช่มีอีกนะครับนี่ สำเร็จทุกประการ28นะครับ28แล้ว 28นะครับ เดี๋ยวผมนับก่อน 3 6 9 12 15 18 21 22 23 24 25 26 7 28นะครับ29นะครับรวยรวยรวยทรัพย์นะครับ29นะครับ29เสร็จมามังกรคู่เจ้าสัว9 3029อันนี้มีแล้วโอเคมังกรคู่เจ้าสัวมีแล้ว29ยังอยู่ มหาอำนาจมหาบารมีนะครับนี่29โอเค29นะครับ รุ่นนี้เพชรน้ำเอกนะครับเพชรน้ำเอก3 30 31แล้ว31แล้วก็มงคล168 31 32ทั้งหมด32นะครับแล้วก็จะมีเลทที่ผมไม่ได้เอามานะครับเลทอีก1นะครับเป็น32ตอนนี้ของเก๊มีทั้งหมด32รุ่นแล้วนะครับ ก็เป็นรุ่นอัปเดตทั้งหมดที่ผมมีอยู่นะครับก็เล่นหาก็ต้องระมัดระวังนะครับก็ เงินเราแท้เราต้องได้พระแท้นะครับอีกหน่อยก็เป็นพระเก่าได้นะครับก็วันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ